ใช่จูนจะเป็นเอ่อคนที่คอยทำเพจให้กับลูกค้าพวกลูกค้าที่แบบว่าส่วนมากอ่ะเขาจะเป็นเจ้าของเพจเหมือนเจ้าของธุรกิจจูนมีหน้าที่แบบไปดูแลเพจให้กับเขาใช่
ตอบแชท ด้วย
ก็จะมีตอบแชทตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นโลกออนไลน์มันก็จะมีคนแบบปลอมเฟซมาหรือว่าเป็นเฟซแบบ
อ่า
เป็นอวตาร
ใช่เป็นใครก็ไม่รู้มาแล้วทีเนี้ยเขาก็อยากจะพูดอะไรมันก็ได้ อยู่ๆอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นแบบคู่แข่งของเรามาทำให้แบบ admin แบบว่ารู้สึกปั่นป่วนใช่อะไรอย่างนี้ก็ได้
หัวร้อน แล้วเอาไปแคปสร้างกันแบบไปด่า
ใช่นอกจากนี้คือมันสามารถแคปไปบอกคนอื่นได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นโลกออนไลน์
อ่า
<laughs> ใช่
Digital footprint
แล้วแบบ
โอเค discredit ว่าแบบอุ๊ยตอ่บไม่ดีเลย
ใช่ใช
admin เพจนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันมีแบบถึงขั้นตัดต่อด้วยแบบเราไม่ได้พูดแต่ว่าตัดต่อว่าเราแบบพูดแย่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าเกิดเขาตัดต่อจริงๆอ่ะเจ้าของเพจนั้นอาจจะแบบไม่ให้เราทำงานต่อก็ได้แล้วเอาเราไปแบ็คลิสต์คือมันเยอะแยะมากแต่เรื่องที่จะเล่าวันนี้ก็คือเรื่องค่อนข้างจะแบบฉาวโฉ่เล็กน้อย
อ๋อ อ๋อ เฉาโชว์
<laughs> ฉาวโฉ่
ไหนฟังซิฉาวของน้องจูนเนี่ยเป็นยังไง
เฉาเป็นยังไง
เออส่ง
คือคือเอ่ออย่างจูนอะจูนจะใช้จูนจะใช้แบบ character ตัวเองอะเป็นผู้หญิงเป็น admin เพจก็จะแบบพิมพ์ค่ะตลอดนึกออกใช่ไหมคะแล้ว
อ่า
นักข่าอย่างเงี้ยเหรอนักข่า
การที่
ไม่ใช่ไม่ใช่นักข่าวนะท่านรำคาญละ
กูตบนะ
นะคะคือตบ
ส่งมานักข่าวกูตบ
นะคะ
นะเฮียกู
นักข่าวนักข่าว
นะ
report เพจเลยอะ
นั้นกู นักข่าวนั้นคือกู search หาบริษัทอยู่ตรงไหนแล้วกูไปหาเลยอะ
<laughs> ไม่ไม่คือแบบพอเราใช้แบบอวตารตัวเองเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ จะมีเรื่องเข้ามาคือบางเพจจุงก็จะใช้ตัวเองเป็นผู้ชายนะแล้วแต่เจ้าของเพจเขาอยากจะเซตเราแต่ว่าอันเนี้ยพอใช้เป็นผู้หญิงอะจะเจอเยอะก็คือคนที่มาแบบ
อ๋อเหรอ
ใช้แบบเฟซอวตารใช้มาแบบมาจีบบ้างมาแบบมาคุยเล่นบ้าง
ทั้งทั้งที่เรายังเขาไม่เห็นหน้าเราด้วยเขาไม่รู้ว่าใคร
ใช่ไม่เห็นหน้าไม่รู้ว่าเป็นใครบางทีก็ส่งรูปเอ่อจูของตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
มีรูปจูเนี่ยมีมีเปลือกไหม
มีเฟือกไหม มีเฟือก
ไอสัตว์ไม่ใช่เฮีย บ้านะ
ทุกอ๋อทุกรูปเลยค่ะพี่เขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เองเขาอยากให้ admin ช่วย
แล้วคนเฮียจะไปถ่ายให้เห็นเปลือกขนมหากันใจนี้ดี
คือ คือแค่อยากจะแบบว่ารบกวนแบบว่าเออจริงๆคนที่อ่านอ่ะเราไม่ใช่บอทนะคะเราก็เป็นคนเหมือนกัน